มาถึงเรื่องราวข่าวบันเทิงเกาหลีกันบ้างนะครับกับรุ่นพี่แห่งตึกดำค่าย YG Big Bang นะครับล่าสุดเนี่ยก็ทุบสถิติไม่หยุดเลยถึงแม้ว่าจะทิ้งช่วงการปล่อยเพลงใหม่มานานหลายปีนะครับเพราะว่าเพลงล่าสุดนั้นเนี่ยมีเพลงที่คนเข้าไปดูกันมากมายเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าบอยแบนด์สายฮิปฮอปอย่างวง Big Bang นะครับจะทิ้งช่วงปล่อยผลงานเพลงแบบครบวงมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2018 แต่ว่าผลงานเพลงของพวกเขาที่ผ่านมานั้นเนี่ยยังคงได้รับความนิยมไม่หยุดครับล่าสุดมิวสิกวิดีโอเพลง Bang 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 ที่ปล่อยมาตั้งแต่กลางปี 2015 ทำยอดวิวบน YouTube ทะลุ 500 ล้านครั้งนะครับโดยนี้ถือว่าเป็น MV ตัวแรกของพวกเขาที่ยอดวิวถึง 500 ล้านด้วยนอกจากนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ก่อน MV เพลง Good Boy ซึ่งเป็นการร่วมงานกันของ จีดรากอน กับแทยังปล่อยมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2014 ก็เพิ่งจะทำยอดวิวทะลุ 300 ล้านครั้งครับและนี่ยังไม่รวมกับเมื่อปลายปีที่แล้วที่ Big Bang ขึ้นแท่นศิลปิน K-POP Generation ที่ 2 ที่พายอดสตรีมผลงานทะลุหลักพันล้านครั้งผ่านทางแอปฟังเพลง Spotify ครับ
ตามข่าวบอกว่าตลอด 14 ปีนับตั้งแต่เดบิวต์ Big Bang ก็มีการปล่อยเพลงออกมา 67 เพลงนะคะ โดยอัลบั้มล่าสุดของพวกเขาปล่อยไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว แปลว่าพวกเขามีเพียงอัลบั้มเดียวที่ปล่อยออกมาในยุคที่คนเริ่มจะนิยมแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งค่ะ โดยงานเพลงของพวกเขาเพิ่งจะอัปโหลดขึ้นสู่แพลตฟอร์มนี้เมื่อปี 2015 ซึ่งก็แปลว่า Big Bang นั้นใช้เวลาแค่ 6 ปี โดยใน 4 ปีจำนวนพวกนี้นะคะก็พักเบรกปล่อยผลงาน แต่ยังสามารถพา 67 เพลงของตัวเองทำยอดสตรีมได้ถึง 1,000 ล้านครั้งได้ ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนถึงคุณภาพของผลงาน และความนิยมที่ไม่ลดระดับในตัวศิลปินกลุ่มนี้อย่างแท้จริงค่ะ